เมื่อสักครู่ที่ผมถามอาจารย์ว่าผมอยากจะทำฮวงจุ้ยแบบทันทีทันใดให้มันเห็นผล
ครับ
มันเป็นวิชาฮวงจุ้ยแบบไหนยังไงฮะ
ก็เป็นวิชาฮวงจุ้ยปกตินี่แหละเป็นแต่เพียงว่าทำให้ครบรอบครบทุกด้าน นะฮะในตำแหน่งทิศทั้งแปด แล้วก็ พยายามที่จะ เพิ่มพลังเข้าไป นะฮะหรือ มีสิ่งที่จะเข้ามาแปลสัญญาณของพลังนั้นนะให้ไปเป็นสิ่งที่ตัวเองปรารถนา
อือฮึ นั่นคือ
ก็ค่ายกล
ที่ทิ้งท้ายเอาไว้คราวนี้ละ
ครับ
คำว่าค่ายกลในที่นี้ทำให้ผมนึกถึง ค่ายกลที่จะใช้ในการสู้การต่อสู้การรบอะไรอย่างนั้นมันเหมือนกันหรือเปล่าครับ
เหมือนกันครับ
อืม
เป็นแต่เพียงว่า ในสนามรบนี่ใช้เพื่อการประหัตประหาร เพื่อเพื่อการสัพยุทธเพื่อการเอาชนะ
อือฮึ
แต่ค่ายกลที่ในอาคารบ้านเรือนนี่เป็นไปเพื่อให้สมประสงค์
อือฮึสมมุติว่าผมต้องการ สุขภาพดี
ครับ
อือฮึผมต้องจัดวางค่ายกลแบบไหนอะไรยังไง
ค่ายกลเนี่ย นะมันมีบางอย่าง นะครับ ที่ใช้กับตัวบุคคลบางอย่างก็ใช้กับพลัง
อือฮึ
บางอย่างก็ใช้กับสถานที่ แต่ว่าจะอย่างไงก็แล้วแต่เนี่ยมันล้วนแต่ตอบสนองกับผู้อยู่อาศัยหลัก
อือฮึ
ซึ่งก็คือเจ้าบ้าน
อือฮึ
จากนั้นไปเนี่ยก็จะเป็นลูกบ้าน ครับแต่ว่ามันจะไม่เข้มข้นเท่ากับตัวเจ้าบ้าน
อือฮึ